หมิงหมิงมาแล้วจ้า
มาละ
เอ้าอุ้ยแม่กับลูกเป็นอะไรกันนะ
นี่นะบอกต้องทำแบบนี้เลย
อุ้ยอุ้ยเป็นอะไรกัน
ป้า ไม่รู้เหมือนมันมียุงลายอ่ะตอมเต็มหัวป้ามองไม่เห็นยุงลายเหรอเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็ตอนนี้มันหน้าฝนไงป้า
อุ้ย แม่ อ๋ออุ้ย ทำไงดีอะงานเนี้ย
หน้าฝนแล้วทีเนี้ยยุงลายมันออกอาละวาดรู้หรือเปล่าป้าเนี่ยที่สำคัญนะป้าถ้าเวลาเรามาอยู่ในป่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อุ้ย อุ้ยพี่หมิง อุ้ยยุงเยอะสิ
พี่หมิง
โอ้
แม่ที่สำคัญอ่ะเราอยู่ในป่าเราต้องพกยา
ครีมทากันยุง
กันยุงมาด้วย
เอ้าแล้วถ้าเราไม่ได้อยู่ในป่าเราจะใช้ยากันยุงได้ไหมอะใช้ครีมได้ไหม
ได้
ได้เหรออุ้ยแต่ตอนเนี้ยยุงมันเยอะมากเลยอะว่าเต้นไม่หยุดเลยอะไม่รู้จะหยุดยังไงแล้วแม่ยุงมันเยอะจริง
ดูสิป้าเนี่ยมันกัดตรงหน้าผากแม่เนี่ยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ย
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พี่หมิงพี่หมิง ป่าว่าเราต้องรีบออกจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวยุงมันเยอะมากจริง
แล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนล่ะป้าก็ตอนเนี้ยก็มันมีแต่อยู่ในป่ามันก็อยู่แต่ในป่าเนี่ยป้า
ๆทำยังไงดีพี่หมิงอุ้ยเราจะไปแอบตรงไหนอะ
เราต้องไปอยู่ที่
ที่โล่งๆเหรอ
ไม่รกใช่
เฮ้ยโอเคไปไปไปกันไปกัน
พี่หมิงปะ พี่หมิงมาตรงนี้ ป้าก็ค่อยยังชั่วหน่อยแต่ตอนนี้ป้ารู้หรือเปล่าว่าเนี่ยฝนมันกำลังจะตกใช่ไหมแล้วยุงอ่ะมันก็ชอบอากาศแบบนี้ซะด้วยอ่ะป้า
อุ้ย ใช่ใช่แม่พี่หมิงก็โดนกัดไปแล้วดูสิขาลายไปหมดเลย
แต่ที่สำคัญพี่หมิงอย่าให้ยุงกัดหนูเยอะนะลูก
แต่ว่าหนูโดนกัดไปหลายตัวแล้ว
อุ้ย ทำไงดีแม่ลูกโดนกัดไปแล้วสิขนาดครีมยากันยุงเนี่ยเอาไม่อยู่เลย
มันจะอยู่ได้ยังไงล่ะป้ามันมีแต่ตัวเบลอเฮอเลยอ่ะป้าและที่สำคัญก็ตอนนี้ก็เราอยู่ตรงนี้ไงป้า
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย มาเต็มเลยอะ
เราต้องอ
อุ้ยไปไป
อกจากตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวฝนมันจะตกแล้ว
ได้ได้งั้นเราไปตรงนู้นกันก่อนไปไปไป ไป อ้าวอ้าวนั่นไง เห็นไหมไม่ระวัง เฮ้ย
ป้าแต่ตรงนี้พี่หมิงตรงนี้มันก็โล่งแล้วนะลูกใช่ไหม
ว่าไง
แต่มันมีขาอะ
แต่ทำไมพี่หมิงเต้นไม่หยุดเลยอ่ะ
เต้นแบบนี้
แม่ป้าว่า
พี่หมิงเต้นไม่หยุดเลยป้าสงสัยพี่หมิงอาจจะกลัวยุงลายมากเลยอ่ะ
อุ้ย แม่ป้าว่าเราต้องกลับบ้านกันแล้วแหละ ไม่ไหวแล้วไม่งั้นน่ะโดนยุงหามแน่เลย
ใช่
อะฮะ
ใช่
จริงจริงอ่ะป้า
เราแกว่งชิงช้าแล้วมันจะหยุดได้
อุ้ยแกว่งชิงช้าวิธีนี้ดีลูกมาเร็ว
ดิน อารมณ์
เร็วเร็วเร็วแม่เร็วแกว่งชิงช้ากันเร็ว
ถ้าเรายืนนิ่งๆอ่ะเดี๋ยวยุงมันกัดใช่ไหมป้าเราต้อง
ใช่
แกว่งไม่ให้ยุงมันอ่ะกัดเราได้
ใช่
วิธีเอาตัวรอดจากยุงลายเหรอป้า
อุ้ย ใช่ เฮ้ย อุ้ยเป็นไงเป็นไงยุงยังตอมอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ป้าเย็นด้วย
อุ้ย เอ้า
นอกจากวิธีนี้เรามีวิธีใหม่ที่เราจะ เอาตัวรอดจากยุงลายได้ไหม
นี่ไงผ้าฤาษี
นี่ไง
พระฤาษี
พระฤาษี พระฤาษีขอคาถาไล่ยุง <laughs> ตอนนี้ ไม่ใช่พระฤาษีไล่ยุงแหละยุงไล่พระฤาษีแล้วตอนเนี้ยอุ้ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยไม่ได้แล้ว
หรือว่ายังไงอะป๊าหรือว่าจะไปเล่นสไลเดอร์เผื่อให้ยุงมันอะไม่กัดเรา
อุ้ยไปพี่หมิง
พี่หมิงไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่ายุงมันจะได้ไม่กัดเรา
ไป โอ้ยโอ้ยพระฤาษียุงตามพระฤาษีมาเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วพี่หมิง ยุงมาแล้วเร็วๆสไลเดอร์ลงมา เฮ้ย ทำยังไงมันก็ไม่หายสิแม่ทำไงดีอะ
ก็มันจะหายได้ไงล่ะป๊าแถวนี้มันก็มีน้ำขังไง
พี่นาย พี่นายยุงไม่กัดพี่นายบ้างเหรอ
ไม่ครับ
เอ้า ทำไมยุงกัดแต่พวกเราอะทีเนี้ย เฮ้ยป้าว่า จะเป็นแปลกๆแล้วนะแม่ ป้าเจอใครก็ไม่รู้อะ ใส่ชุดไทย
ใส่ชุด
เล่นชิงช้าอยู่หมิงหมิง ป้าเจอใครก็ไม่รู้ว่าใส่ชุดไทยพี่หมิงเห็นไหมไกลๆนะ ดูสิ
ก็พี่ดีไง
อุ้ย
ใช่หรอ
ไม่ใช่
ไหนป๊าไปดูใกล้ๆสิ
ไม่ใช่ อะไรนะ
ไหนป๊าไปดูใกล้ๆสิไป
ป้าว่าพระต้องเป็นพระฤาษีเสกเข้ามาแน่เลย พี่หมิงลองถามสิว่าใช่พี่ดีหรือเปล่า
ใช่
เอ้ยพี่ดีเหรออุ้ยปะเติ้ลดูไกลๆนึกว่า ผี เกือบวิ่งแล้วไหมล่ะพี่หมิง แต่พระฤาษีนี่วิ่งไม่หยุดเลยนะเนี่ย พระฤาษี พี่นายเตะบอลหรือเปล่า
นี่ไงป๊า
มา
เพราะว่ารองเท้า
อุ้ย
ขุนเขามี
รองเท้าพระฤาษีลุยไฟ ดูสิ เท้ามีไฟด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ โห พระฤาษี พลังขลังมากเลยอ่ะแม่
ต้องไปขอสูตรเขาแล้วนะป๊า
เหรอ
ต้องไปขอสูตรพระฤาษีแล้วนะใช่แต่ตอนนี้ป๊าไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย แม่ ทำไม
เราต้องรีบกลับบ้านเพราะว่า
เพราะว่า
ยุงอะ เพราะว่าฝ
ฝน อุ้ย
นจะมายุงก็จะมา
ผู้ อุ้ยอันนี้ผู้รับเหมารายใหญ่เลยแหละแม่ยิ่งกว่ายุงอีกอ่ะ
ทั้งยุงทั้งฝนมาเลยป๊าทีนี้
อุ้ยแต่ว่า
ถ้างั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า
พี่นายก็จะเตะบอลนะสิป้าเตะนิดนึงได้ไหมให้พี่นายสดชื่นก่อน
โอเคได้ โอเคปะ
โอเคปะ วิป้าก็นึกว่าใครพี่ดีนี่เอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับเพื่อนๆยังไงช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับยุงก็เยอะด้วยเพื่อนๆอย่าออกไปเล่นตามป่าแล้วก็ข้างนอกนะครับถ้าไปก็ต้องทาครีมด้วยนะเดี๋ยวโดนยุงกัดเป็นไข้เลือดออกไม่รู้ด้วยนะยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์
และอาหมิงหมิงทีนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบุยบุย